โอ้ กะสวัสดีตอนเช้าๆ เด้อจ้าพี่น้อง วันนี้ก็มาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยาย บ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง มื้อนี้พามายามเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้กับหน่อไม้กิมซุง น้ำยังมีขังอยู่ ฝนตกแต่คราวก่อนนี่ หม่องนี้เพิ่นสิเป็นหึมๆ เพิ่นสิเป็นน้ำบ่ค่อยบกง่าย โอ้ มาแต่เช้าโพด มืดบาดนี่ มืด มืดพี่น้อง แต่ว่ามาแต่เช้าก็ฮ้อน เลยมาฮ้อน โอ้ อยู่นี่มีดอก โอ้ มีดอกว่าซั่น มีหน่อหนึ่ง หน่อไม้ กอนี้มีสองหน่อ เอาหน่อหนึ่งซะก่อน ฮ้อน แต่ก็แดดออกว่าซั่น โอ้ อย่างงามเลย หาเบิ่งหน่อใดยาวๆ ก็ค่อยเอา หน่อนี้บ่ทันได้ยาว มายามอยู่เรื่อย ถ้าบ่ตัดเพิ่น เพิ่นสิหก เพิ่นสิกอใหญ่ เพิ่นก็สิหก แล้วก็ต้องมาตัดเอาพี่น้องพี่ ก็ได้กินยามแลง หน่อนี่หน่อบักใหญ่ปานหน่อไม้ไผ่บ้านพี่น้อง กอนี่มีตั้งละสามหน่อ แต่ว่าบ่ทันได้ยาว มีดคมๆ ปาดเอาเลย โอ้ย ฟันต่ำโพด โอ้ หน่อนี่แม่ หน่อจ่งไว้ซะก่อนพี่น้อง มันทันได้ใหญ่ โอ้ มีอยู่สี่ห้าหน่อ เหลืออยู่สี่ห้าหน่อพี่น้อง มีหน่อยาวอยู่สองหน่อ ยายก็เลยตัดเอาหน่อยาวซะก่อน จงไว้ก่อน เทื่อหน้าจั่งเอา โอ้ สิหน่อหนึ่ง หน่อนี้ก็บ่ทันได้ยาว ไปเอาหน่อนี้ซะก่อนพี่น้อง เต็มตาพอดี หามาปลูก หักเอาเลย เฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อหนึ่งอยู่ทางไหนเนาะ วานปรากฏเห็นหน่อหนึ่งอยู่ทางไหนพี่น้อง หน่อไม้บงสิมีไข่เด้อพี่น้องพุ้นน่ะ ไข่ หน่อไม้กิมซุงบ่มีไข่ เต็มตาพอดี เอาไปใส่กะต่าไว้ก่อน สิพาไปเอาแปลงนั่นบัดนี้ หรือว่าไฮ่นานั่นบัดนี้ มาเติมกันพี่น้อง ญาติพี่น้องมาหาเห็ดปวกพี่น้อง หาเห็ดปวก จอดรถแล้วมาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง มาฮอดหม่องสิหาหน่อไม้แล้ว หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้กิมซุง หน่อไม้กิมซุงที่ยายปลูกไว้นะ ไฮ่นาหนึ่งหั่นล่ะ ทางพี้สิบ่ค่อยมีน้ำขัง บ่เป็นลุ่มคือทางนั้น อู้ย แตนลามพี่น้อง แตนลาม โอ้ย แตนลามมาเป็นตาย้านแท้ ทางพี้หังคัก เพิ่นสิมีฮังนกหลายๆ พุ้นน่ะ หม่องมีฮังนกหลายๆ นี่สิมีแตนลามเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ แตนลามอยู่ง่าไม้พุ้นน่ะ มันมาอาศัยไพเพิงนำกัน ปาด หน่อนี่ก็เป็นขาวๆ บ่มีเป็นราบ่ เป็นขาวๆ จั่งซี้พี่น้อง โอ้ มดจ๋อบ่ได้ ตัดเอากำแล้วก็ได้ไปตัดถิ่มคือเก่า เอาผ้า โอ้ เอาเฟืองพี่น้อง เอาเฟืองปกไว้ หน่องาม โอ้ หน่อนี่สิเอาไว้เฮ็ดลำซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีสามลำหนึ่ง กำลังเกิดมากก็มีพุ้นน่ะ น้อยๆ กอพริกก็มี เริ่มมีหน่อไม้แล้วเด้อ กอละหน่อสองหน่อสามหน่อแล้ว มาหักออกหรือว่ามาตัดเอาหลายเทื่อแล้วพี่น้องปีนี้ แต่ตั้งเริ่มฝนตกมา มาตัดเอาสามสี่เทื่อแล้ว คาดว่าเทื่อนี้คือสิเป็นเทื่อที่ห้านี่ล่ะ ถ้าจำบ่ผิด หน่อใดยาวตัดเอาหน่อนั่น จ่งไว้สี่ลำ หรือว่าห้าลำ สี่ลำก็ได้ ห้าลำก็ได้พี่น้อง ค่อยสิกอบ่ใหญ่ หน่อนี่ซะก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งหน่อนี่บาดนี่ ว้าว ว้าว โอ้ย เอาไปต้มกินกับแจ่วกะปิแซ่บๆ ได้เป็นหยังเนี่ย นะ โอ้ย เป็นแม่นสะออน หน่อไม้ กอนี่บ่เอาดอกพี่น้อง หน่อบ่ทันได้ใหญ่ พามาเบิ่งโซนทางนี้ หญ้าเขียวดีดีทางนี้ ตัดหญ้าไปหว่างอาทิตย์ก่อนหั่น ขึ้นมาอีกแล้ว กอนี้ก็เกิดแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ บ่ได้เอาดอกพี่น้อง ทางนี้ยาวเบิด เอาไว้เฮ็ดลำซะ นี่ก็บ่ทันได้ยาว เอาไว้ก่อน ไว้ถ้าเอารอบหน้า โอ้ย ฮังนกเต็มพื้นดิน พุ้นน่ะ เพิ่นเฮ็ดอยู่หั่นแล้วก็มี พุ้นน่ะ ฮังแตนพี่น้อง โอ้ย บ่ระวังละแตนตอดแท้ๆ เลย นกสิมาเฮ็ดฮังใส่นกหลาย ยาวแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ แต่ว่าก็สิเอาอยู่นอน เพราะว่าลำเพิ่นหลายลำแล้วพุ้นน่ะ บ้องมันก็ตัดเอาไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้อง อ่อนๆ นี่ ยายสิสอเอาอยู่ กอนี้ก็พอตัดอยู่ มาหาหน่อไม้ยามมื้อเช้า ยุงหลายหลายพี่น้อง หน่อนี่คือสิบ่เอาดอก เพราะว่าเพิ่น กอเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ มันก็มีหน่อสองหน่อหนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นปลูกรุ่นซุมนี่ กอฝ้ายทั้งพี้ปลูกรุ่น หรือกอบ่ทันได้ใหญ่ มาหาทั้งพี้พี่น้อง มาหาทั้งไฮ่นาไฮ่นี่กะ ยายก็ได้ตาหนึ่งพอดี อู้ พี้ได้หน่อหนึ่งลืมเอา อู้ สมบูรณ์ลืมเนาะ ได้ตาหนึ่งคือเก่า คือกันกับทางนั้นเริ่มออกหลายแล้ว ยายก็จ่งไว้นำ ย้านเพิ่นบ่ กอเพิ่นบ่ใหญ่ ซาเล้งเมือคือเก่าพี่น้อง พุ้นน่ะ เอาละเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย บ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเอาหน่อไม้พี่น้องมาแต่เช้าๆ ยุงหลายว่าซั่นอยู่ในป่า ทองแสงก็บ่ค่อยมี ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของยาย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า เข้าบ้านก่อนพี่น้อง บัดนี้เมือเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มซะก่อน